ท่ามกลางสถานการณ์โควิด -19 ในไทยที่ยังระบาดหนักนะคะ วันนี้ก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปดูเหล่านักแสดงรุ่นใหญ่นะคะ ที่เขาได้เข้ารับการฉีดวัคซีนตามที่ได้ลงทะเบียนเอาไว้ แล้วก็ได้ออกมาอัปเดตอาการหลังฉีดให้ได้ทราบกันด้วยล่ะค่ะ เรียกว่าช่วงนี้ศิลปินดารานะคะ ต่างพากันเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ อย่างอดีตนางเอกชื่อดังวัย 73 ปีนะคะ อย่างอาเปียกอารัญญาภรรยาของอาต้อยเศรษฐา ที่ล่าสุดลูกสาวนะคะ คุณอีฟพุทธิดาก็ได้พาคุณแม่ไปรับการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มที่ 1 เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ได้อัดคลิปอัปเดตอาการของคุณแม่นะคะ ที่บอกเลยว่าชิลๆสบายๆไม่มีอาการข้างเคียงเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะเช่นเดียวกับนักแสดงรุ่นใหญ่นะคะ อย่างพี่นกสินใจที่เพิ่งจะฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มแรกด้วยเช่นกันค่ะ จากตอนแรกนะคะที่เธอก็แอบเครียด แต่พอผ่านไป 6 ชั่วโมงนะคะ เธอบอกว่าไม่มีอาการอะไร แค่คันยิบยิบบริเวณหลังคอกับแขน แต่ก็ไม่ได้มีผื่นขึ้นนะคะ ด้านนักแสดงสาววัย 62 ปีนะคะ อย่างพี่ตั๊กมยุราค่ะ หลังควงสามีไปเข้ารับการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มแรก ผ่านไป 1 วันนะคะ ก็ได้ออกมาอัปเดตอาการบอกว่าหลังจากที่ฉีดแล้วทุกอย่างเนี่ยก็ยังราบรื่นดีค่ะ แต่จะมีอาการหาวบ้าง ขณะที่สามีของเธอนะคะ ก็จะมีอาการตึงๆที่บริเวณหลังศีรษะนิดหน่อย แต่ถือว่าไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไรมากค่ะ ไปฟังเสียงพี่ตั๊กกันหน่อยค่ะ
บอกว่าก็ไม่มีใครเป็นอะไรนะคะก็หลับได้ปกติจนกระทั่งถึงเช้าแต่ก่อนนอนทานพาราดักไว้เลย1เม็ดนะคะก่อนนอนหลังจากนั้นตื่นขึ้นมาก็โอเคนะคะคุณหนุ่ยแข็งแรงไม่เป็นไรตัวพี่ตั๊กเองก็โอเคแขนข้างนี้ที่ฉีดก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดเลยมันก็มีตุยๆเรื่องปกติของการฉีดวัคซีนนะคะแต่ว่าเราก็ขยับแขนได้อยากจะบอกว่าขอให้ฉีดเถอะค่ะตอนนี้วัยนี้นะคะวัยนี้กำลังไล่ฉีดกันหมดแล้วแอสตราเซเนกาไม่ได้มีผลอะไรถ้านะคะอาจจะเป็นกับบางคนถ้าคุณเตรียมตัวอย่างดีฉีดเถอะค่ะอยากให้ฉีดเราจะได้ปลอดภัยกันไปด้วยกันนะคะค่ะ